โหดร้ายอ่ะ ไม่มีกฎหมายมีแต่ความทารุณมีแต่ความโหดร้ายเอาละ แต่ถามว่าเป็นการปกครองที่ดีไหมดีครับมีคน แต่มันมาดีสำหรับใจเขาได้นะครับอันที่สองทราชาธิปไตย อันที่สามประชาธิปไตยที่ไม่อยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ก็ถือว่าดีกว่าระบบที่หนึ่งดีกว่าระบบที่สอง แต่อย่างน้อยมันก็มีประชาธิปไตยเนาะ นะครับเป็นต้นก็แล้วกัน ส่วนอริสโตเติลนะครับอริสโตเติลได้แบ่งรูปแบบการปกครองโดยพิจารณาจำแนกจำนวนผู้ปกครอง และจุดมุ่งหมายในการปกครองเพื่อประชาชนเพื่อตนเองแล้วก็ตามรูปนะ คนคนเดียวเรียกว่าราชาธิปไตย มัชฌิมาวิถีอธิปไตยแล้วก็ประชาธิปไตยตามรูปแบบนะครับ ไปเร็วๆแล้วกันนะ รูปแบบในการบอกรูปแบบนี้เลยครับ หนึ่งแบบเผด็จการ สองประชาธิปไตย เผด็จการเนี่ยมีอยู่สองอย่างเป็นอะไรบ้างครับใครจำได้บ้างนะครับเผด็จการมีสองอย่าง บ้างครับ ให้ซาวบาท ใครจะได้ซาวบาท เล่าแบบเผด็จการจำไว้ให้ดีนะครับอ่านออกสอบก็ได้นะครับ ง่ายๆเลยครับ อย่างเช่นว่าจะจะออกสอบเนาะ ให้นิสิตอธิบาย รูปแบบการปกครอง แบบเผด็จการ มาโดยละเอียด เขียนให้พระอาจารย์เข้าใจนี่นะ หนึ่ง รูปแบบการปกครองแบบเผด็จการมีสองอย่างหนึ่ง เผด็จการอำนาจนิยม สองเผด็จการอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ ที่บอกข้อสอบเลย ข้างหลังมันต้องพอหน้าพระอาจารย์จดเอาจะมีจะมี จะมีคุณค่าประโยชน์เยอะนะ การปกครองแบบเผด็จการหนึ่งเผด็จการแบบอำนาจนิยมสองเผด็จการอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ เผด็จการอำนาจนิยมเนี่ยหมายความว่า ในประเทศไทยนี้เนาะในประเทศไทยนี้ ประชาชนทำอะไรก็ได้ใครค่ายค้าค้าใครค่ายขายขายใครอยากตีลังกาเหาะเหินเดินอากาศได้หมดเลยในประเทศประเทศไทยนี้นะนะครับแต่ขออย่างเดียว ห้ามยุ่งเกี่ยวกับการเมือง อันนี้คือข้อที่หนึ่งครับเผด็จการอำนาจนิยมนะครับทำอะไรก็ได้เหาะเหินเดินอากาศตีลังกาเกลียวสามสิบแปดรอบได้หมดเลยแต่ห้ามยุ่งกับการเมืองอย่างเดียว วิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่น้อยๆนะครับ ส่วนอันที่สองเผด็จการอำนาจนิยมแบบเบ็ดเสร็จ แบบเบ็ดเสร็จเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ จ้องหน้าไม่ได้นั่งเกินห้าคนไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างรัฐบาลควบคุมหมดเลยอย่างเช่นเราโดนควบคุมมาครับสองทุ่มห้ามออกจากบ้าน ถ้าใคร ขี่รถตามถนนเนี่ยสี่ทุ่มต้องจอดอย่างประมาณนี้เนาะ ห้ามนั่งคุยกันเกินห้าคน ขนาดร้านหมูกระทะยังเขียนป้ายตัวใหญ่ๆเลยครับ ห้ามคุยเรื่องการเมืองเพราะฉะนั้นนะครับอำนาจอำนาจรูปแบบการปกครองแบบเผด็จการมีสองอย่าง เผด็จการอำนาจนิยมขอแค่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง เผด็จการอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับอะไรสักอย่าง ห้ามวิพากษ์วิจารณ์ห้ามโน่นห้ามนี่รัฐจะเป็นคนควบคุมนะครับ การปกครองแบบเผด็จการแบบอำนาจแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยเปิ้ลเห็นประชาชนเป็นตัวประกอบเท่านั้นนะประชาชนอย่างเราเป็นตัวประกอบของรัฐเท่านั้น ส่วนการปกครองแบบที่สองประชาธิปไตย รูปแบบประชาธิปไตยเนี่ย เรามีคำนิยาม คำพูดของ ประชาธิประชาธิปไตยต้องมาจากอะไร โดย เพื่อ
โดยประชาชนเพื่อประชาชนครับ
แน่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  อดีตประธานาธิบดีอับราฮัมลินคอล์นได้บอกไว้ว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงมันต้องมาจากประชาชนโดยประชาชนแล้วก็เพื่อประชาชน ประชาชนมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียง ประชาชนต้องมีสิทธิและเสรีภาพ ประชาชนต้องมีความเสมอภาค ประชาชนต้องมีส่วนร่วมในเรื่องของการเมืองให้มากยิ่งขึ้นนะครับ การมีส่วนร่วมของประชาชนในเรื่องของการเมืองเนี่ย มาถ้าประเทศไทยของเราเนี่ยเริ่มตั้งแต่ประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ ก็คือรัฐบาลเนี่ย ถ้าไม่ปกครองในรูปแบบของเผด็จการก็จะปกครองในรูปแบบประชาธิปไตยนะครับ ถ้าออกสอบก็จะออก สอบ เขียนการปกครองแบบ เผด็จการมีอะไร บ้าง อธิบายมาสักหน่อย ประชาธิปไตยมีอะไรบ้างอธิบายมาสักหน่อยประมาณนี้ เผด็จการได้ไปเปอร์เซ็นต์ อันนี้พระอาจารย์ก็อธิบายไปแล้วเมื่อกี้ ความหมายของประชาธิปไตยยองโมยองชองโบแดง ประชาธิปไตยเนี่ยหมายความ ความหมายที่เป็นอำนาจสูงสุด ของรัฐแต่ละฝ่ายเป็นยังไงก็อธิบายไปแล้วอันนี้เอา ไปแบบถ่วงดุลอำนาจกันทั้งสามฝ่ายอะไรประมาณนี้ ก็จะให้อธิบายในเรื่อง ประชาธิปไตยครับมีสสมีส ว ประเทศไทยเนี่ยครับ มัน ได้หมดครับมีหมด ฝรั่งกินอาหาร บ้านเรานะครับน้ำมีป่าในนามีข้าวอุดมสมบูรณ์มาก